สวัสดีครับ อุ้ยรถ สวัสดีครับผมมันนี่นะครับ ผมทีมงานต๋อมซาวด์เซอร์วิสนะครับมันนี่สิไปจูนตู้นะครับ ผม สิไปเบิ้งครับคอร์ดสิเป็นของอีหยังนะครับเฮ้ย สิเบิ้งครับผมจูนตู้นะครับ ตู้สูตรใดแบบใดจะไปเบิ้งกันนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับผม จูนตู้นะครับ ตู้นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่จูนแล้วครับ กลางทุ่งนา บรรยากาศดีๆครับผมเป็นแต่ฝนตกเด้อพี่น้องเลย มาเบิ่งตู้ครับ นี่เป็นเสียงกลางครับผม เสียงกลางเราซ้ายของอบอ้อม นาโนวาครับ ฮะ ห่วยตั้งพื้นนี่แล้วตุ่มเต็ม ตั้งนี่แหละ ตู้เบสครับ ดอก ดอกทรัมครับเราสิจูนครับสิเป็นยังไง ถ้าเบิ้งนะครับ
ขี่จากจงยังไง ผู้นำนะ นี่ละไปยิ่งว่าอันก็จุ้งหัวตอนนี้อยู่ลง
ไปซ้อนแล้วเลยซ้อนพุ้นแล้ว อันนี้ต่อยังครับต่อ
ต่อสายลำโพงครับ
เสียงกลางนะครับนี่ power มาเบิ้ง power ครับ ฮัสจูนนี่ครับหนาไล่ครับหนาไล่ครับเบิ้งครับเสียงสีใสบันได K Music นะครับผมเสียงกลางนะครับโปรยูโรเทคครับแรมครับ นี่ครับหัวใจรักของเขาคือ ดี บี เอ็กซ์ ครับ มิกครับมิกมิกเขาธรรมดานี่ละขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นนี่ละ <coughs> ของแท้ครับ แต่เบิ้งนะครับ ผมสิเป็นยังไงเสียงสิออกมาจังได
ที่คือว่าอันเกม
ระบบการจูนผมนี่สิเป็นยังไงผมเสียเอาแบบ ตามเอิร์กพูดแล้วนี่
ดับเออสุดแล้วโอ้ยอย่ากอยควายเด้
ต่อมีครับต่อมี
อุ้ยเหยียบสายลำโพง เออ
อ่า ครับ สายห้องสิไปใส่ power จากคอร์ดนะครับ ห้องสิใส่แหลมก่อนนะครับผม
ครับผม
สิเป็นเบส กลางแหลมนะฮะ low mid high นะฮะ
เออคือเหยียบสายลำโพงเด้
ใส่ไหม high ครับ high ใส่ตัวเดียวด้วยนะต้นเต็มเนาะ
เออ
high เพิ่นใส่ตัวเดียวครับ ใส่สแนลบีบ่
แม่น พี่พี่ทางพี่
ทีเลอร์
แจ็คตัวนี้มันน่าละห่ำนะ
กลางดิ
ฮัลโหล
พอละนี่พอละ
เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปซองอายโพดฉลองความมาครั้งใหม่ น้องเสียใจ
เขาเฮ็ดตามสภาพครับ
บ่มีเพลงให้ฮู้
<laughs> เราเราจูนตามสภาพนะครับ
เขียนไป น้ำตาน้ำตา
เอาพี่ครับนี่
ที่มันรินไหล แล้วฝากขึ้นไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดี